ตรัสว่า วัตตะโตโลโก โลกมันหมุน มันก็ถูกต้อง ทั้งภายนอกทั้งภายใน ภายนอก เช่น กลางวันหมุนไปหากลางคืน กลางคืนมันหมุนมาหากลางวัน อยู่อย่างนี้ หมุนอีกอย่างหนึ่งก็หมุน เกี่ยวแก่ฤดู ฤดูฝนมันก็หมุนมาหาฤดูหนาววะนี่ ฤดูหนาวหมุนไปหาฤดูร้อน ฤดูร้อนแล้วก็หมุนไปหาฤดูฝน อยู่อย่างนี้แหละ ลองสังเกตดู หมุนไปเวียนมาอยู่ของเก่านี้เองนะ นี่พูดถึงไอ้โลกภายนอกมันหมุนกัน เมื่อวันนี้ โลกภายในมันหมุน ก็ได้แก่ความเกิด ขึ้นมา มีรูปมีนามมาแล้ว มันก็หมุนเข้าไปหาความแก่ หมุนเข้าไปหาความเจ็บป่วยไข้ แล้วก็หมุนไปหาความตาย นี่มันก็หมุนอยู่อย่างนี้อันชีวิตของคนเราก็ดี อันนี้จะจัดว่าเป็นโลกภายในก็ได้ คือเป็นโลกที่อาศัยอยู่ของดวงจิตนี้ บัดนี้ เกี่ยวแก่การกระทำบัดนี้มันก็หมุนเหมือนกันนะ กิเลส ความโลภความโกรธความหลง เป็นมูลเหตุให้คนเรานั้นทำบาปบัดนี้นะ ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม กล่าวมุสาวาทดื่มสุราเมรัย กัญชายาฝิ่นเฮโรอีน อะไรหมดนี้ นี่แหละกิเลส เป็นเหตุให้คนเราทำกรรมชั่ว ลงไปอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าหลายอย่าง บัดนี้กรรมชั่วนี่ มันก็ฉุดคล้าเอา ดวงจิตของบุคคลผู้ทำกรรมชั่วนั้น ไปสู่นรกอบายภูมิ นั่นแหละเรียกว่ามันกรรมชั่วมันหมุนไปสู่ทุกข์ อันนี้ ทีนี้ มันก็มีความหมุนไปในทางที่ดีอีกทางหนึ่ง ความไม่โลภนั่นเป็นเหตุให้ได้บริจาคทาน ความไม่โกรธเป็นเหตุให้ได้รักษาศีล ความไม่หลงเป็นเหตุให้ได้ภาวนา เจริญสมถะวิปัสสนา ถ้าหากว่าการเจริญ ภาวนานี่ ไม่แก่กล้า ไม่สามารถที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ในชาตินี้ อานิสงส์แห่งทานแห่งศีลแห่งการฟังธรรมและภาวนาเหล่านี้ ก็จะหมุน นำดวงจิตของบุคคล ผู้สั่งสมบุญกุศลนี้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ เสวยสุขสำราญอยู่บนสวรรค์ เมื่อหมดบุญวาสนาที่ได้ ทำไปแต่เป็นมนุษย์นี่แล้วก็หมุนกลับลงมาสู่โลกนี้อีก มาเกิดเป็นคนขึ้นมาอีก แล้วก็มาแก่มาเจ็บมาตายถ้าผู้มีปัญญา ผู้มีบุญวาสนา หนุนทรงก็ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา ได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็ สามารถละเว้นจากบาปกรรม ความชั่วต่างๆได้แล้วก็มีแต่ทำความดี โดยกายวาจาใจ ใส่ตัวของตัวเองเรื่อยไป จนกว่า จะหมดอายุสังขาร อันนี้เรียกว่า มันหมุนไปในทางดี นั่นแหละความหมุนของโลกนะ มันมีอยู่สองทางอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นนะ พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงสั่งสอน ให้พุทธบริษัทนั้น ตั้งมั่นอยู่ในกุศลธรรม บุคคลผู้ตั้งอยู่ในกุศลธรรมนี่ ก็เหมือนอย่างบุคคลที่ ได้ยานพาหนะ อันแข็งแรง ว่องไวมีประสิทธิภาพมาก สามารถที่จะพาบุคคลวิ่งไปสู่จุดหมายปลายทางได้ โดยสะดวกรวดเร็วไม่เสียไม่หาย อันนี้เรียกว่าเทียบได้กับ รถ อันที่นายช่างเขา ทำประกอบดีแล้ว ทุกส่วนนั่นเนี่ย อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละ กายวาจาใจของคนเรานี่ก็ ให้สมมุติว่าเป็นยานพาหนะอันหนึ่ง ทีนี้ดวงจิตนี่เป็นโซเฟอร์หรือเป็นสารถี ถ้าจิตนี่มันฉลาด มันก็ใช้กายทำดีใช้วาจาพูดดี สม่ำเสมอไป ไม่ พลั้งเผลอไปทำชั่วพูดชั่วนั่นเนี่ย เมื่อไม่ได้ทำชั่วไม่ได้ทำชั่วพูดชั่วแล้ว มันก็มีตั้งแต่ความดี บังเกิดขึ้นในใจ นั่นแหละ ความดีคือบุญกุศลนี่ก็เป็นยานพาหนะ รองรับดวงจิตนี่ไปสู่ สุคติ ขั้นใดขั้นหนึ่ง นั่นนี่แหละโลกมันหมุนนะ ให้พึงพานเข้าใจ หมุนทั้งภายนอกหมุนทั้งภายใน ทีนี้เมื่อบุคคลมา พยายามละกิเลสนี่ให้เบาบางออกไป เรื่อยๆไปแล้วอย่างนี้ ไอ้ ชีวิตของคนเราเนี่ยมันก็หมุน ไปไม่ได้นานแล้ว มันก็มีทางหยุดลงได้ เพราะว่าถ้าพูดโดยสรุปแล้วก็เรียกว่า กิเลสแต่พาชีวิตนี่หมุนไป ในภพน้อยภพใหญ่เสวยสุขบ้างเสวยทุกข์บ้าง อยู่อย่างนี้นะ บุคคลไม่เห็นโทษของกิเลสคือความโลภโกรธหลงดังกล่าวมาแล้วนั้น ก็หยุดเสียไม่โลภไม่โกรธไม่หลง มีสติสัมปชัญญะกำหนดรู้เห็นสังขารนามรูป เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเสมอเสมอไป ไม่ยินดีไม่ยินร้าย กับนามกับรูปอันนี้อาศัยมันอยู่แต่ว่าไม่ยินดียินร้ายกับมัน ไอ้อย่างนี้แล้วมันก็ ทำชีวิตนี่ให้หมุนไปน้อยที่สุดเลยแบบนี้นะ ถ้าหากว่า ยังละกิเลสไม่หมด สิ้นไปโดยประการทั้งปวง ก็เรียกว่ากิเลสมันก็เหลือน้อยเต็มที โดยอาศัยสมถะวิปัสสนา เป็นเครื่องแผดเผา กิเลสในหัวใจนี่ให้ น้อยให้เบาบางไปเรื่อยๆ การที่ กิเลสที่ยังเหลือ มันจะนำชีวิตหมุนไปก็ไม่กี่ชาติ ก็คง ได้พบพระพุทธศาสนา ได้ฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็สามารถที่จะหลุดจะพ้นไปได้ นี่แหละเพราะฉะนั้น ก่อนที่เราจะสนใจในการบำเพ็ญบุญกุศล จะขยันหมั่นเพียรพยายามละกิเลสตัณหา ก็เพราะว่า มาใช้ดุลยพินิจพิจารณาดู ความหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงแห่งชีวิตเนี่ย ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ ที่ว่าโลกหมุนดังอธิบายให้ฟังมานี่แหละ เมื่อเป็นเช่นนี้มันจะมองเห็นว่า ไอ้ชีวิตที่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลสนี่ มันจะหมุนไปไม่หยุดไม่ยั้งเลย ถ้าพูดถึงว่าเกิดมาเป็นคนขึ้นมาในชาตินี้อย่างนี้นะ ถ้าไปสะสมกิเลสไว้ในใจมากๆกิเลสมันก็ทำปั่นจิตนี้ให้คิดให้อยากได้อะไรต่ออะไร ไม่มีสิ้นสุดในโลกอันนี้ ความคิดอยากได้อะไรต่ออะไร แล้วคิดแล้วมันไม่ได้ตามประสงค์บัดนี้ ความคิดว่าอยากว่าจะทำมันนั้นให้มันได้ตามประสงค์ เวลาลงมือทำไปแสวงหาไปนะ ไม่ได้ตามประสงค์แล้วก็เอาแล้ว เดือดร้อนใจแล้ว เกิดทุกข์โทมนัสขึ้นในใจ นี่ความหมุนเวียนแห่งความคิดความเห็นในภายในจิตใจ อันนี้มันก็ก่อให้เกิดทุกข์นานาประการ ดังนั้น ต้องเห็นโทษต้องพิจารณาเห็นโทษ ของความหมุนเวียน เปลี่ยนแปลงแห่งความคิดความนึกต่างๆนานา อันเป็นไปในทางที่ ทำให้จิตนี้เกาะข้องอยู่ในโลกอันนี้ ความคิดที่อยากได้อันนั้นอันนี้ ไม่หยุดไม่ยั้งนะมันเป็นความคิดที่ทำให้ จิตผูกพันอยู่กับโลกอันนี้ เรื่องมันนะ แต่ ว่าไอ้ความอยากนี่ ถ้าว่าแล้วมันก็ต้องประกอบ ไปด้วยปัญญาอย่างหนึ่งไม่ประกอบไปด้วยปัญญาอย่างหนึ่ง ถ้าความอยากอันประกอบไปด้วยปัญญาอย่างนี้มันก็ไม่เป็นกิเลสดอกความจริงนะ เช่นว่าอยากข้าวอยากน้ำอย่างนี้นะ ก็ธรรมชาติของร่างกายอันนี้มัน เกี่ยวเนื่องอยู่ด้วยอาหารเหล่านี้ กับบุญกรรมมาตกแต่งให้เกิดมาแล้ว แล้วจะทำยังไงถ้าหากว่าไม่หล่อเลี้ยงมันไว้ มันก็แตกทำลายไป เฉยๆนี่แหละ มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย มานี่ ผู้มีปัญญา เมื่อแสวงหาปัจจัย ได้มาโดยทางที่ชอบแล้วก็มาบำรุงร่างกายอันนี้ไว้ เพื่อที่จะได้ใช้ร่างกายอันนี้ประกอบกุศลคุณงามความดี บำเพ็ญประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่น ให้เต็มความสามารถของตน นี่ความอยากอันประกอบด้วยปัญญาอย่างนี้มันก็ไม่เป็นกิเลส ไม่เป็นเหตุให้คล้องอยู่ในโลกนี้ เพราะเราทำอะไรไปเราทำมันมีความหมายอ่ะ ความหมายแห่งการกระทำนั้นหมายความว่า มันเป็นไปเพื่อประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่น ไม่ใช่ทำเพื่ออะไรอ่ะนั่นแหละ เพื่อให้เป็นประโยชน์ตนตนก็ มีกิเลสน้อยเบาบางออกไป ผู้อื่นก็ได้อาศัย ความดีที่ตนกระทำไปนั้น ได้รับความสุขความสบายใจ อย่างนี้แหละ จึงได้ชื่อว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องข้องอยู่ในโลก มันเป็น วิถีทางที่จะนำ บุคคลผู้นั้นให้ออกไปจากโลกนี้นั่นแหละ อย่างว่าการที่ทุกคนเกิดมาในโลกนี้ มันก็มีมารดาบิดาเป็นผู้ให้กำเนิดเกิดมา แล้วก็เป็นมารดาบิดาเป็นผู้เลี้ยงดู ก็ถึงได้เจริญวัยใหญ่โตขึ้นมาได้ ก็ได้ชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นหนี้บุญคุณ ของท่านผู้มีอุปการะ อย่างมากทีเดียวแต่ละคนละคน ดังนั้นการที่เราทำความดีอะไรในโลกนี้ ก็เพื่อเรื่องนี้ เพื่อชดใช้หนี้บุญหนี้คุณต่างๆ ให้มันหมดไปสิ้นไป เรียกว่าเรามาอาศัยโลกอันนี้เราก็เป็นหนี้โลกอันนี้ พูดรวมๆแล้วนะ เป็นหนี้โลกอันนี้ ทีนี้เมื่อบุคคลไม่ทำกุศลคุณงามความดีให้เจริญงอกงามขึ้น ก็เป็นหนี้โลกอันนี้อยู่เนี่ย หนีจากโลกนี้ไปไม่ได้ ต้องมาวนเวียนเกิดแก่เจ็บตายอยู่อย่างนี้ ทีนี้ถ้าว่าใครรู้ตัวตื่นตัวได้ว่าตนเป็นหนี้เพื่อนอยู่นี่ ก็พยายามประกอบกุศลคุณงามความดีเข้าไป สิ่งใดที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ละเว้นก็ละเว้นไปตาม สิ่งใดที่ทรงสอนให้กระทำบำเพ็ญก็พยายามบำเพ็ญให้เจริญให้เกิดให้มีขึ้น ในตนของตนให้ได้อย่างนี้ เมื่อบำเพ็ญบุญกุศลให้มากขึ้นไปโดยลำดับแล้วอย่างนี้ มันก็เป็นการ ชดใช้หนี้บุญคุณดังกล่าวมาแล้วนั่นได้เลยทีเดียว เมื่อตนพยายาม บำเพ็ญบุญกุศลให้มากๆขึ้นไปเท่าไร กิเลสมันก็น้อยเบาบางไปเท่านั้น เช่นอย่างว่าบุคคลเมื่อให้ทานไปมากๆเข้าไปความโลภความตนี มันก็เบาบางออกไปจากจิตใจนี้ คนใดสำรวมในศีล ให้มากๆเข้าไปไม่ล่วงละเมิดในศีลต่างๆที่ตนได้สมาทานมาแล้วนั่นอย่างนี้ มันก็ทำให้บาปอกุศลต่างๆนั้น ลดน้อยถอยเบาบางออกไปจากจิตใจนี่ บาปเก่าที่ทำมาแล้วนั้น ถ้าไม่เป็นครุกรรมนะเป็นเพียงราหุกรรมกรรมเบา เช่นนี้นี่บุคคล ไหว้พระภาวนาอธิษฐานใจละเว้นเสมอเสมอไป แล้วก็ไม่ทำบาปกรรมอันใหม่ มาเพิ่มเติมไว้อย่างนี้ บาปเก่านั้นมันก็ตั้งอยู่ไม่ได้มันก็หมดไปสิ้นไป เพราะว่าจิตนี้ไม่ชอบแล้วไม่ชอบบาป อธิษฐานใจละอยู่ทั้งวันทั้งคืนไปเลย ไอ้อย่างนี้แหละมันเป็นหนทางหนีจากโลกนี้ เมื่อบุคคลไม่มีบาปหน่วงเหนี่ยว ดวงจิตอันนี้ไว้ ดวงจิตนี้มันก็จะไม่คล้องอยู่ในโลกนี้ ถ้าว่ามันยังไปนิพพานยังไม่ได้ ก็จะไปสู่โลกอื่น ซึ่งมีความสุขมากกว่านี้ ที่ท่านกล่าวว่าสุคติโลกสวรรค์ อันนี้ มันก็ก้าวขึ้นไปเป็นขั้นๆไปอย่างนั้นนะ จิตของบุคคลผู้ บำเพ็ญบุญกุศลและเพียรละบาป ออกจากตนนะ มันก็เป็นอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้น เมื่อพิจารณาดูให้ละเอียดถี่ถ้วนเข้าไปแล้ว อันบุคคลที่จะหนีจากโลกอันนี้ไปไม่ได้ก็เพราะบาปอกุศลนี่เองนะ บุคคลไม่มีปัญญาไม่ฉลาดไม่รู้จักละบาป ตนทำบาปไปแล้วก็ทำสบาย ทำเฉยเมย คล้ายๆกับว่าตนไม่ได้ทำบาป แท้ที่จริงแล้วบาปนะมัน หมักหมมอยู่ในหัวใจนั้นมากแล้ว แต่มันยังไม่ทัน ออกฤทธิ์มันยังไม่ทันให้ผล ก็ดูเหมือนว่าดีไปดูเหมือนว่าไม่มีบาปอะไรเลย คนมันชะล่าใจตรงนี้แหละเรื่องมันนะ ถ้าผู้ที่ ได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว อย่างนี้นี่ มันก็รู้จักตัวบาปได้ เมื่อมันคิดโลภขึ้นมาในใจเมื่อใดอย่างนี้มันก็รู้ตัวได้อ๋อนี่แหละตัวบาปอ่ะอย่างนั้นนะ เมื่อมันคิดโกรธขึ้นมาให้ใครต่อใครเมื่อไรอย่างนี้ มันก็รู้ตัวได้ว่านั่นแหละคือตัวบาป เมื่อมันคิดหลงคิดเมา ไปต่างๆนานาไม่มีสติควบคุมจิต คิดซ่านไปทั่วอย่างนี้นะ นั่นแหละคือตัวความหลง ตัวกิเลส ตัวบาปอกุศลก็ว่าได้เพราะมันเป็นมูลให้เกิดบาปเกิดโทษต่างๆนั่นนะ กิเลสเหล่านี้นะ เพราะฉะนั้น เราต้อง ดูต้นตอของกิเลสให้ได้ แล้วสังเกตดูในใจของเรานะมีไหม ความโลภที่มันจะเพ่งเล็ง ไปอยากได้อะไรต่ออะไรของใครต่อใครในโลกอันเนี้ย มีหรือไม่ ก็เป็นหน้าที่ของแต่ละคน ที่จะต้องพิสูจน์ตัวเอง ถ้าพิสูจน์ได้ว่าไม่มีตนไม่เคยคิดเพ่งเล็งอยากจะได้ของใครมาเป็นของตน ตนนั้นยินดีอยู่แต่ในสมบัติที่ตนมี ตนมีอย่างไรตนก็ยินดีบริโภคใช้สอยไปเท่านั้น ไอ้อย่างนี้แล้วก็แสดงว่าความโลภไม่มีอยู่ในใจก็รู้ได้นะ อ้าววันนี้ความโกรธล่ะ มีไหม ไอ้ความโกรธนี่มันปฏิญาณไม่ได้หรอกค่ะ ปฏิญาณไม่ได้นี่ เพราะบางทีมีเรื่องอะไรกระทบกระทั่งเข้ามาแล้วเผลอๆมันหงุดหงิดขึ้นมาเลย เพียงแต่หงุดหงิดขึ้นมามันก็เป็นกระสายของความโกรธแล้วนั่นนะ มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นต้อง เพ่งพิจารณาดูไอ้ความโกรธส่วนละเอียดให้มันได้ แต่คนส่วนมากไม่ค่อย เพ่งพิจารณาให้เห็นความโกรธส่วนละเอียด จนว่ามันโกรธเอาจนใจร้อนวู่วามขึ้นมา โน่นถึงรู้ตัวว่าตนโกรธอย่างนี้นะ แต่เพียงหงุดหงิดในใจเฉยนี่ไม่ได้นึกว่าความโกรธหรอก นึกไม่ได้นึกไม่ได้คิดอะไรแล้ว ต่อเมื่อมันลุกวือขึ้นมา เมื่อใดนั่นนะจึงค่อยรู้ว่าตนโกรธอันนั้นมันเพาะความโกรธให้มีกำลังมากแล้ว มันละยาก ถ้าหากว่าเราตาม จิตนี่อยู่เสมอไป ควบคุมจิตนี่เสมอไป ถึงแม้ว่า เรื่องไม่ดีกระทบกระทั่งมามันจะ ฉุนเฉียวมันจะหงุดหงิดขึ้นมาก็เพียงเบาๆไม่รุนแรง เมื่อมันรู้ตัวแล้วก็รีบกำหนดละไปเลยมันก็ได้ง่าย มันก็ละไปได้ง่ายเพราะมันกำลังมันอ่อน มันเป็นอย่างนั้น เพราะนั้นมันต้องตามสะกดรอยของจิตนี่เสมอไปด้วยสติด้วยปัญญา มันเป็นอย่างนั้น ดังนั้นการละกิเลสจึงชื่อว่าเป็นหน้าที่ ของพุทธศาสนิกชน ผู้เป็นบริษัทของพระพุทธเจ้าทุกคนเลย เพราะว่า ก็เมื่อเราเลื่อมใสในพระพุทธเจ้านี่ นับถือเอาพระองค์เป็นที่พึ่งที่ระลึกอย่างนี้นะ แล้ววันนี้พระองค์ทรงพระประสงค์อย่างไรกับพุทธบริษัทของพระองค์ ก็พระองค์ทรงพระประสงค์ แนะนำให้พุทธบริษัทภาคเพียรพยายาม ละกิเลสอันมันเป็นเหตุให้คนเราทำกรรมดีกรรมชั่ว ทำให้ได้เสวยสุขเสวยทุกข์หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงกันอยู่อย่างนี้ไม่มีที่สิ้นสุดลงได้นี่นะนี่นะ พระองค์มีพระประสงค์ให้พุทธบริษัทเพียรพยายาม เริ่มต้นกันละกิเลสอันเป็นส่วนบาปอกุศลอย่างว่านี่แหละไป เมื่อละกิเลสส่วนอันเป็นมูลเหตุแห่งบาปอกุศลนี่ให้เบาบางลงไปได้แล้ววันนี้ เอาไปละกิเลสส่วนที่มัน เป็น เครื่องผูกพันจิตใจ ให้เกาะให้คล้องอยู่ในโลกนี้แต่ไม่ถึงกับว่าจะให้ไปสู่นรกอบายภูมิ นี่แล้วก็เพียรละกิเลสมันเป็นขั้นๆไปอย่างนี้เลย ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วบุคคลไม่รู้จักละกิเลส ถ้าผู้ฉลาดผู้มีปัญญาแล้ว มันก็จะต้องประเมินผลแห่งการกระทำของตนเรื่อยไป ก็จะต้องรู้ขั้นตอนของกิเลส กิเลสนี่กิเลสยังหยาบเอาเราละมันไปได้เท่ากี่มากน้อยเท่าไรแล้วก็ต้องรู้อย่างนี้นะ นี่กิเลสนี่มันกิเลสอย่างกลางนะ ไอ้เราละมันได้ไหมละได้อยู่แต่ละได้เป็นบางคราว แต่บางคราวก็ยังละไม่ได้อย่างนี้ก็รู้นี่นะ กิเลสอันละเอียดล่ะเป็นอนุสัยที่นอนเนื่องอยู่ในใจ เคยเพ่งเคยพิจารณาดูไหม นั่นแหละ เช่น มานะหมู่นี้นะอวิชชาหมู่นี้นะ ท่านว่ามันเป็นกิเลสอันละเอียดนี่ นั่นแหละ รูปราคะอรูปราคะหมู่นี้นะ มันเป็นกิเลสอันละเอียด มันไม่ยินดีในรูปภายนอกนั่นหรอกแต่มันยินดีในรูปภายในนี้ รูปกายอันนี้อย่างนี้นะ นี่มันต้องพิจารณาดูให้มันรู้ เมื่อรู้ว่ากิเลสอย่างไรตน ละมันไปได้เท่าไรที่ยังละไม่ได้มีเท่าไร เมื่อรู้อย่างนี้เราก็จะได้พยายามละกิเลส นับแต่ อย่างหยาบนั่นแหละให้มันเบาไปเรื่อยๆไป เมื่อละกิเลสอย่างหยาบได้แล้วมันก็ยังอย่างกลางเราก็มาเพียรละอย่างกลางไปอย่างนี้นะ เมื่อเราเพียรละกิเลสเป็นขั้นเป็นตอนไปนี่มันก็ อุปมาเหมือนอย่างคนทำสวนทำนานั่นแหละ ทำสวนทีแรกก็ตัดต้นไม้ เสียก่อน เมื่อตัดต้นมันลงไปแล้ววันนี้เอ้า มันตายมันแห้งแล้วเผาวันนี้เผาแล้วมันมาขุดตอมันอีก มาปรนดินปรับดินให้มันเรียบราบ ออกไปอย่าให้มีหลักมีตออย่าให้มี หญ้าอะไรแทรกแซงอยู่ในนั้นเลย เช่นนั้นมันจึงเหมาะสมกับการปลูกพืชต่างๆลงไป ก็จึงได้ผลแต่เม็ดแต่หน่วย อย่างนี้แหละการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี้ เราก็ต้องภาคเพียรพยายาม ละกิเลสนี่ไปพยายามดูเพ่งพิจารณาดูให้รู้หน้าตาของกิเลส ให้รู้ลักษณะอาการของกิเลสต่างๆ เมื่อพิจารณาเห็นได้อย่างนี้ รู้ตัวกิเลสรู้หน้าตาของกิเลสแล้วมันก็มีทางที่จะละมันได้เรื่องมันเป็นอย่างนั้น แต่ว่าการที่เราจะทำได้อย่างนี้ มันก็ต้องเริ่มมาแต่ศีล ชำระศีลให้บริสุทธิ์เสียก่อน เมื่อพิจารณาเห็นว่าตนนั้นมีศีลบริสุทธิ์ดี อย่างนี้แล้วก็จะเกิดปีติปราโมทย์ มาเจริญสมาธิก็ ไม่ขัดข้องไม่ลำบากอะไรเท่าไหร่นัก เพราะอาศัย อานุภาพของศีล มันช่วย ทำให้ใจเยือกเย็นสบายสงบลงไปได้เมื่อเจริญพระกรรมฐานไป เพ่งพิจารณา ร่างกายสังขารนี่ไปก็เห็นเรื่องของร่างกายนี่ เป็นอสุภะอสุภังไม่สวยไม่งาม อะไรก็เห็นไปได้ เห็นลงไปถึงเป็นสภาวะธาตุสภาวะธรรม ไม่ใช่มีตัวมีตนมีเรามีเขาอะไรอยู่ในนี้เลย นี่แหละเมื่อมันเห็นลงไปถึงสภาวะธาตุสภาวะธรรมลงไปอย่างนั้น มันก็ยิ่งปลงยิ่งวางลงไปเลยบัดนี้ จิตก็ว่าง ว่างจากความยึดความถือ นี่แหละไม่ถือมั่น ในขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเป็นตน นี่ก็เป็นทางหลุดพ้น จากวัฏฏะวน ดังกล่าวมาขอจบลงเพียงเท่านี้